แซ่บไปแซ่บไป
เอามาชิมไหม
ยังเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง บ่บ่ง่ายดอก เอานี่ละ
ไม่ได้ชิมไม่ได้
แม่ครัวแบบไหนคือต้องให้หมู่ที่
โอ้ยว่ามันปานเทวดาลงมาเห็ด เห็นปะ
เฮ็ด แม่พุนศาสตร์
ฮะ บ้วนใบพอดี
พี่น้อง ฮะ ศาสตร์มาแล้ว ศาสตร์ศาสตร์พี่น้องนี่แหละคันงานฟรีเป็นแบบนี้อะ ศาสตร์มาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าคือหยับเข้ามาใกล้แท้ เวทีอยู่ซื่อใดล่ะพ่อใหญ่ นี่ศาสตร์มาแล้วพี่น้อง <laughs> <laughs>
เอาเราตรงนี้ล่ะ นั่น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 
โอ้ยสังกะสีนี่เพิ่นรอบบางคนเบิ่งพร้อมเด้อผู้ใดหามอยู่นอกสังกะสีเด้อ
<laughs>
เพิ่นบอกแล้วสังกะสีนี่เพิ่นอ้อมเด้อจ้าอ้อมเอาหอดคนเด้อผู้ใดอย่าไปปูนอกสังกะสีเด้อ
บ่ได้เบิ่งเด้
บ่ได้เบิ่งหมอลำเด้อ
เออเออเออบอกเลยบอกเลย
ไปบ้านเด้อ
ฝากไผล่ะฝากไผล่ะเอาไปเฮามาแม่ไปเฮาบ่ได้เอามาติ
เพิ่นอ้อมสังกะสีเบิดเลย
ฮะ
เออเออ
ไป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 บ้านของของ
ใส่ไปเฮาดิ เอามาเขียนไว้ให้ยังสรุปไปที่หันไปทางไหน
หันมานี่ล่ะแม่
แม่นบ่จ้า
จ้า
นี่ล่ะแต่ว่า
โอ้ยจะว่าให้ปูสาดกับอันฟ้าวเด้อ
เบิ่งเนี่ยเพิ่นถ่ายรูปเอาข่อยโอ้ข่อยคือเสียงดังแท้ผู้เสียงดังกูมู
บ่แม่นข่อยสิได้ไปอัน
นี่ล่ะจ้ามันจังม่วน
ย่านย่านได้อยู่หลังเวทีกับหมองอัน
ปูโลด
อันนี้อันนี้หลังคือหน้านี่นาเด้
หางเครื่องน่ะนะ
หน้าจ้าหน้า
หน้าอยู่แม่นบ่ค่ะ
หน้าเวทีมาพี่ล่ะ
เพิ่นหันหน้ามาพี่เพิ่นนะพี่
เพิ่นบอกว่าให้เอาน้ำมาลงอันห้องน้ำนั่นให้เพิ่นแหน่หาเสียงเพิ่นเข้า
อันบอกเพิ่นแน่คันคันเพิ่นจะสีดน้ำก็ให้เพิ่นสีดสาดไปโลดบ่ต้องเอาออกเพราะว่ามันแห้งคือเก่าแล้วมันตากไว้นะ
ฉีดบ่ได้แล้วตอนนี้
ฉีดบ่ทันแล้ว
ฉีดก็ต้องติดต่อรถเทศบาลดับเพลิงเขาพุ่นแล้ว
ว่าเพิ่นบอกว่าให้เอามาสีดน่ะนะ
มันสิได้บ่ไง
บอกก็ต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านพุ่นแล้วโทรขอ
แล้วเฮาสาดเฮาก็ต้องกู้นะบอกเพิ่นสีดไปโลดว่าสิมันก็แห้งเองดอก
เออ
สาด
บ่ห้องไหนได้ค่ะห้องอีหลีได้นี่เห็นบ่สาเพิ่นไปฮอดพุ่นแล้วยันว่ารอมบ่สักสีสิบ่มีของเบิ่ง
ปูโลด เพิ่นเพิ่นว่าน
คือความหวังดีกันแหมพี่ตะบัด
เพิ่นก็สิล้อมกั้นไปพุ่นดอก
หยอกกันซื่อๆดอก
บอกกันซื่อ
<laughs>
นั่นน่ะเห็นไหมไปเอาก้อนใหญ่ๆมาลุง
วันนี้ว่า
เพิ่นสิออกมาตั้งนี่
เออเพิ่นก็สิล้อมมัน
นั่นล่ะญาติมัน
แม่หมอน
ซ้ำใดบุ
แม่หมอน
บอกเพิ่นบอกเพิ่น
เพิ่นอ้อมมาตะนีเด้อสังกะสีอะ
เพิ่นอ้อมไกลอยู่แล้ว
เออบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่น
เอานี่แม่นี่แม่มาถามเพิ่
เอานี่แม่เพิ่นเว้าอยู่นี่แม่
บ่แม่นละตัวซื่อๆ
นเพียงนี่
เจ้าก็ยังเฝ้าออกโตข่อยสิบอกเพิ่นลงมาเบิดนี่แม่
<laughs> มันสิได้ตีกัน
บ่เว้าหยอกกันซื่อๆดอก
ได้แล้ว มาใกล้ๆคอยที
<laughs>
ว่าหัวกู
โอ้
อย่างน้อยเขามวน
แม่
เออๆๆ
ว่าเฝ้าให้ดอกนี้
นี่แม่มาปูต่อกันนี่แม่
บ่อีหลาแหล่ปะนะว่ากูเสียงดัง
เขาสิบ่เหยียบติ เขาสิบ่เหยียบบ้านก็เด้อดอกฮอน
เหยียบกระสร้างเพิ่นเปียงมาแต่ศาสตร์เฮาย่างมือแรงจังมาสั่นออกเอา
อันพี่จะปูไปใส่
โอ้ยพี่ก็ทีมงานแม่ครัวนั่นไง เพราะเมื่อแรงพี่ไม่มีลูกนะจ๊ะ
โอ้ยเขาตีบ่ได้ดอก
แล้วแม่ข่อยตอนหาได้ว่าทีมงานแม่ครัวนี่
แต่ตีกันอยู่หน้าบ้านตีอยู่ทางนอกพูน
ป้านี่แม่ครัวเขาหาให้เขาตอนหาเขา
ปาดพื้นบักใหญ่
นั่งได้เป็นสามสิบคนเนี่ย
บ่บ่บ่ไปดอกเพราะว่าญาติแต่แม่ครัวละตอดหาตุกข่อยนี่
อืม
บ่จ้าเวทหน้าเวทีลำโพงสิอยู่พุ่น
นี่เด้คนตั้งแม่เพิ่นเว้าอยู่นี่แม่
นี่แม่ถามเพิ่นสิ
เอามาปูข่อยสิได้ออกนี่แม่คนเพชรอยู่นี่แม่สิได้ออกกันนะ
เขาอีหยังของหัวหน้าเพิ่นไปถามเพิ่นเพิ่นว่าให้ข่อยเอาหมองเพิ่นบอกว่า
ไปทาน
<laughs>
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้รถ
เอานี่ล่ะไม่ค่อยไกลขี้ข้านยกเบียร์หากัน
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อืมอืมอืม
หามีแหลนไปเต้นเอา
เอาหินมาทับยายแหลมพุ่นพุ่น
ขี้ข้านยกเบียร์หากัน
ค่อยเคลื่อนไปก็ได้ดอกคนตั้งเลย
หน้าเวทีอีหลีล่ะเพิ่นบ่ได้เฉียงไปพุ่นเฉียงคนก็สิเบิ่งได้น้อย
แม่น
เพิ่นน่าจะมาพี่ล่ะ
ใส่
เฉียงมาพี่ล่ะคันแม่นเฉียงเฉียงมาทาง คนเบิ่งได้หลายๆทาง
ตั้งไหนตั้งเนี่ย
ทางนี้ล่ะจ้าแม่
เดี๋ยวเขาจังมาจอบมึง
หน้าเวทีจ้านี่ก็หน้าเวทีล่ะจ้านี่
ได้หนาอยู่ตัว
ไม่เพิ่นวาง
แม่น
นานละ
วางซื้อขวด
<laughs>
นี่มันจะได้กันหนาแท้ๆเหรอ
บ่
หน้าจังสิหน้าใดล่ะบ่ฮู้ล่ะแม่นบ่ค่ะ
อ่าหน้าแท้ๆหน้าแท้ๆอ่าจักสิ
หนาแท้ๆจังสิหนาใด
พยานก็บ่ได้เห็นหน้า
หน้าแลหรือหน้าดำ
หน้าแลสิแม่นตุกข่อยนี่ล่ะ
<laughs>
เสียงดังเสียงดังกับสิตุกข่อยนี่ล่ะค่ะบ่
อืมอืม
แซวหมอลำกันตุข่อยนี่ล่ะติ
กะตุกข่อยนี่ล่ะ
นั่นล่ะจ้ามันจังม่วนคันมีดหลายมันบ่ม่วน
แม่นหยังเอียด บ่บ่ปูกับอ้ายดอก
<laughs>
อืม
เปียงเบีย
เออ <laughs>
เอาเนี้ยมาทับ
เอาเหล่าขาวโลดพี่มันเขามาเปียง ใส่อ้ายไปปูใส่
เอาเขียนเนี่ยบอกไปลายมือข่อยบ่งาม
บ่ถ้าแตกสิท้องปานนั่น
บ่ได้เห็นนี่พอดี
สิได้จับมือเขาตียุกไกลปานนั่น
กูไว้ห่างๆเอาไว้อีกแรกก็ได้ต้นสาบ
มาทับล้ม
มึงอย่าเด้อหน่วย
ทับบาทเดียวพันลำอ้อมเด้นี่
แม่มึงเด้ โอ้ย อย่ามันเสียเลียต้นหลอกแม่มึงเลย
โอ้ไผสิมาเฝ้าละยาหนูเขาบ่เฝ้าเด้
ว่าไม่ใช่นิดโวยวายแล้ววะ
หาแนวเต็งไว้เร็ว
สัตว์
เอานี่ล่ะ
อยู่
ใหญ่ยาไหม
อันนั้นของแม่ยายไหมนี่ของเฮานี่หนึ่งสองสามสี่ก็เผือนี่
เอาก้อนดินมาเต็งไว้
เอาก้อนหินมาเต็งไว้ พอไปเอาป้ายมา
เอาไปเอาไปเฮามามัน
ไปเขียน
ศาสตร์ปี
สิบ่เห็นเด้
ป้ายมา
นี้เพิ่นสิ
คนหลายๆมาแล้วเฮามาบ่ทันเด้
คิดกันอีกดิ
ไปเอาป้ายมา
เขียนชื่อไว้ไปเขาสิงาน
เอาแนวมาเต็งไว้เขาว่าปีนี้
แหลม นาเละเขียนซื้อไว้เด้อ
ฝ่าเผาอีหลาขาวเอ้ย
อีปอบปานนันว่าบ่เห่าปานนั้นว่าเป็นไงไหมมามาตะกอนหูกูขายของ นี่เดี๋ยวนี้เอาแม่จิตเขียนก็ได้นี่แม่จิตน้ำมัน
เออเออเขียนน้ำสาดเขาไว้เลยนี่
นี่ไปยืมดอกไปยืมดอก เอาเบียร์สิงไว้กูน้ำลักนึงนะเด้อหลักเจ็ดร้อยบ่
ห้าม ห้ามย้ายนะคะ
ขายลังเท่าไรเบียร์
ห้ามย้ายนะคะพอนะ
กูว่าซื้อของไปซื้อเอาตลาด เกินกันลอยเด้อผู้ที่ภาค
กูไปมันเต็มโหลดเขานั่งบ่นั่ง
มันต้องเอาหันเวทีหันกัน
เขาสิเขาปูถือว่าแบบ
นี่กัน เวทีคือกันล่ะ
หันไปทางไหนเขาด้านเราวัดแล้ว เรามาวัดแล้วเราบอกไปยายบอนว่า
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน ย่านไทยพี่น้องปูสาดตีกันอยู่พี่น้อง <laughs> ม่วนกุ๊บ เพิ่นปูสาดเพิ่นมาปูสาดงานฟรีพี่น้องงานฟรีงานฟรี งานฟรีเพิ่นเลยมาปูไว้ตะเวนเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง